สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL จ้า
ตโตอามันตยสัตตาสาวเกสาสเนระเทเทวกายาอภิกันตาเตวิธานาถภิกขโวเยโวยหะเอตริสามิติลา
มาหอดจอดถึงแล้วสถานที่ทำการแสดงมื้อนี้ เราทำการแสดงอยู่ที่บ้านเขาเว้า บ้านเขาเว้าอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ยนุอุปโสสตสาวยาคาอุมาตาทิตวันทวาอินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง
มาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า สถานที่กว้างขวางค่ะพี่น้อง สถานที่กว้างขวางงานบวงสรวงปู่ใหญ่ว่าสัน เสียง
สาเห
ท่านพระ
วมตายาคานานันตวันทิโนอินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาศิลาติสหัสสายาคานานัน
ฮะ อ้าวอย่าว่าติดลิขสิทธิ์พระสันสวดเขาเว้ย เสียงพระครูเพิ่นก็ ทำพิธีกรรมทางวัดอยู่แต่ เฮาสิมาตั้งเวทีอยู่สนามโรงเรียนเนาะค่ะ สถานที่คือโรงเรียนบ้านขวาว อำเภออุทุมพรพิสัย
อินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเมเตโสนสหัสสายาคานานัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดมื้อแลงนี่รอบสุดท้ายแล้วเด้อค่ะรอบสุดท้ายปลายฤดูแล้ว เฮาสิพ้อกันอีกเที่ยหนึ่งอะพุ่นเด้อฤดูกาลหน้าพุ่นพี่น้อง สถานที่กว้างขวาง
อินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปาจตตายะขานานัน
ไปมาสะดวกติดถนนเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่หนุ่ยก็สิพาพี่พาน้องเข้าไป ชมบรรยากาศในวัด
อินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพีโลลาชติโกเวสสาสนิเวสนะพินโยนังสตาสร้างยาคานังไปยุปาสติกุมพีโลลาชติโกโสปาคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาสถาโทปสาสติคัมปัฏฐานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมานามหา
ป่าเป็นตามีเห็ดแท้พี่น้อง มื้อเช้าเราทำโอ๊ยมื้อคืนเราทำการแสดงอยู่อำเภอบัวลายเนาะค่ะ เลิกแล้วเราก็พากันตรงดิ่งมาอุทุมพรเลย ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย พู้นน่ะ อีขาวน้อยแม่หนุ่ยบรรทุกหนัก <laughs> ปานรถแม่ค้าล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ละมื้อ ต้องใช้เวลาในการเก็บของจัดระเบียบจักหน่อย
ราอินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโพธมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาภินาจติสังราชาวิรุโคสัพพสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทมา
เพราะว่าต้องใช้เชือกมัด มื้อนี้ก็ แวะตลาดเตรียมวัตถุดิบมาแล้ว คือสิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มล่ะค่ะมื้อนี้ ไอ้ต้าวก็กำลังหิวข้าวกำลังสิหาข้าวกิน นี่เด้ข้าวอยู่นอกๆนี่
นามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวันอวันโตยสาสิโนโพธมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปาติมัจจติสังราชาวิรูปะโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหา
คงบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่หนุ่ยเข้าไป สอบถามก่อน ว่าเพิ่นมีอาหารการกินให้หมอลำบ่
ชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโพธมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตรังจติสังฆานาคุเวโรตาปสาติยาทานังอาธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตาปิตัสสะมหาโวอิทมานา
งานบวงสรวงปู่ใหญ่ว่าซั่น
มหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาติโนโมธมานา
ไปงานเพิ่นอยู่ทางใดพี่น้อง
อภิกามุ ภิกขุนังสมิติวนังปุริมังสัตถาโทธาทิเนนวิรุภะตัวปาทิเนนวิรุปะโกคุเวโรพุทราติสังกัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสา
แม่หนุ่ยเขามาในบริเวณวัดแล้วเนาะเมื่อกี้ สถานที่เฮาที่ตั้งเวทีก็คือโรงเรียนค่ะ เอาทำการแสดงอยู่โรงเรียน ซึ่งก็อยู่ติดๆกันกับวัดนี่ล่ะจ้า
อาสาสุเนกาปิลวันทเวเตสังมายโย วิโนทาสายาภูวาคติกาตถามายาคุเนตุเวเทตุวิโทจวิโทสาจันทโนมาลเสโทจะกินนุดิมันนุดิมันนุจะปะนาโทโอปมันโยจะเทวสุโทจะมาตยิติสเสโนจะคัมปัปโภนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโคเทวติมภรุสุริวัจจชาเอเตจันเดจราชานุคัมปัปภาสลาจุภิโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏาคุนาสตานาคาเวสาลาสกัจจกากาปตระลาอาคูปายาคาสยาตปิยามุนาตตระทาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนังเยนาคลาเชสาสาหาลันติทิฏฐาติชาปาติวิสุจะจากคู่เวหายสาเทวนาจะปัตตาติตราสุปันนาอิติเตสนามังตตยันตถานาคลาชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวา
กำลังทำพิธีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทำพิธีบวงสรวงอยู่ แม่หนุ่ยสอนไล่ผ่าขาวม้าเพิ่นอีกแล้ว
อุปยันตานาคาสุปันนาสรมะ
ปังสุพุทธัง
ติตาวติถาเวยมาจันทัตุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระ
นี่ค่ะ พิธีบวงสรวงเพิ่นบวงสรวง พ่อใหญ่บัดนี้
สุนัตุปนิสาเท
นี่ก็นายกเพิ่น
วาสุริยมาคูปุระ
ขอบคุณท่านแม่นายก
นาคาตานิปุระติตวาอาภูมันตวราอากาวโตนังวาสโวเตโตสักโกปาตปุรินทโตตเตเตตตตา
ค่ะ
สัพเพนะ ตวันทิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะตาสิโนโมธมานา
พี่น้องเบิ่งแม่หนุ่ย สะออนไล่ผ้าขาวม้าเพิ่น เป็นเอกลักษณ์เฉพาะโตเพิ่นเลยเด้ผ้าขาวม้านี่
อภิกามุเทโกนังสมิติงวนังตถาคุสาภูเทวา
ไหมเด้นี่
จะอิจกา
จะโอชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาสัมมาจา สุตาจาเนสกาสุเลยวินาอาคูอาคูวาสวเนสิโนสเสเตตถากายาสัพเพนานัน อินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโม อาภิกามุงเทโคนังสมิติงวนังสมานา มหา มานุสามาโนสุตมาสิทาปทุสิกาอาคุอาคูมโนปทุสิกาอาทาคุหะโยเทวาเย อิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคุเทวายสาสิโนสเสเตตถากายาสัพเพนานัน อินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโพธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุตาปรุหาอรุณาอาคูเวนตาสโอ
แดดฮ้อนแล้วพี่น้อง <laughs> แดดไล่นางรำแล้ว
อา คู อาคูเทวาวิจักขณาสตามังคาหารคามิสตาจยตาสิโนอริยังอาคาปจุโนโยติสาอภิวาสติสเตเตตถากายา นานันตวันติโนอิทิมันโตจุติมันโตวัน โหตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเกมิยาดุติตายามา จยตาสิโนรัมปิตกามาลเสตาจุตินามาสาสวานิมาตลติโนอาคุอาทาคุหรนิมิตาสเตเตตถากายาสัพเพนานัง
บรรยากาศร่มรื่นค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พาพี่พาน้องมา
อินทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยตาสิโนโม
เบิ่งเพิ่นทำพิธี บวงสรวงปู่ใหญ่เนาะค่ะ
อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า
เทวนิกายาสัพเพนานันตวันทิโนนา
คลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสำบายดีค่ะ